เขาได้ออกอยู่บ่
ลงหรอวะเนี่ย มาลง
นะเขาห่อนๆใส่เลยนี่ห่อนๆนี่
ปั่นยังไง
ยังยืดยุ่นมาแม่เออข้าวห่อนๆนี่ล่ะ ถ้ามันลงอย่างเงี้ยมันติดเลย
มึงเงียนลง
กลางบอกนะ
มากินตั้งหลาย
นี่กินข้าวห่อนๆนี่ กินเลยเนี่ย มันยืดยุ่นนะ
อีกปีหนึ่งบ่ออกให้ถีบหนารถ
ป้าซอย
โอ้ยปีหนึ่งมีคนละตายก่อน
มันยืดเวลาหึงเหรอ
เอาบอกไกลๆแล้วบ่ออกก็ช่วยตัว
เอาน้ำมาสู้
ต้องบอกไว้ไกลๆก่อน
น้ำนัวน่ะ
อืมข้าวห่อนนี่ละ
อืม
มันยังแบบว่า
ปั้นเหนียว
อืม
เหนียว
ปั้นเหลือง
ขึ้นบาทเดียวกึบลงมาได้อย่าไปหายำกันได้
เอ้ามีเฮยยำใช่ปะ
ไม่ได้หายำเลยใครจะหายำโอ้ย
นู่แล้วพอเฮยยำ
เอ้าข่อยก็ยำแล้วล่ะ
อย่าไปย
อย่าไป
บ้านละลึกเลย
ยำได้กับยำมีให้แรกยำสองจับ
ต่างบ่ออกเข่าคาคอเนี่ย
ำยำบาทสองบาทพ่อ
โอ้จะไปเสื้อเขาเจ้าแนนเสื้อเฮานี่ บอกว่าบ่เกินปีหนึ่งยังว่ารุด
ค่ะเดี๋ยวก่อน
เสื้อบางนูมันยังบ่รุดอยู่นั่นน่ะ
น้ำยำจนจนสาวก็ปั้น
ชาข่อยติดข่อยพันยำคำเดียวหนึ่งรุดล่ะ
วันนี้แอดมินแนนกระดูกติดคอ
ก้างก้างมันกระดูกให้กระดูกมันพ่อพ่อก้างติดข้อ
งาก้างขวางคอ
บอกก็บอกพี่ลึกโพด
มีต้องยำเลยเลยบ่
นุ่งน้ำอืมปั่นอุ่นนั่นแหละปั่นเลย
ให้มันเย็นก่อนได้
เออเอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆเออ
เอาง่าย
ยำกระบาดบาทสองบาทนะ
มันบ่ออกอยู่คอแห้งแล้วยัง
กันใจลงไปเลยนะ
ติดคอเดี๋ยวเด้อ
นี่ตรงนี้
การติดคอ
อืม
ลึก
เลยเลย
กลืน
ไปเตรียมเตรียมทุบหลังเด้อคาคอแล้วทุบออกเด้
หาจังหวะก่อน
หวยกลืนเข่าคำบางไงหนึ่ง
คือเขาปั่นบันหาจังหวะก่อนเป็นเรื่องขี้หนาวกันไป
มันกลืนยากเลยแต่บ่หยำ
ยากอะ
คืนเลยอึด โอ้ยมัน
เตรียมแม่มือเตรียมเข้ายอกหลังนะ
องค์พันยืมสากเจ้าเมื่อกี้
โอ้ยเธอเอาซะ
อืมไม่ลง
เอาแล้วพี่น้องแต่จะออกไหมนี่
เอาน้ำพร้อมยังกินยาเนี่ย
น้ำลง
อืม
เอาบ่
กินไม่รดยำเข้าไปเลยเดี๋ยวมันก็อ่ะ
ไม่ยัง
จำพร้อมจำตอน
ช่างใหญ่จากฝั่งนู้น
อันมันแซ่บนะไปให้กินเด้อ
เลยไล่จานเลยไปให้อ่ะ
น้ำชุบ
น้ำนัว
เอาไว้อยู่ลุงเอ้ยไม่รับกินเมิด
จาน
จ้องไปเฮออยู่
จาน
เหลือลายถ้วยอยู่ดอก
มากินดอกจานน่ะ ไปกินน้ำหอมแดง ลาบเบิดจานเลยแซ่บหอมแดง
มาแล้วเสียงมาแล้ว
ลงมา
สาวใส่เสื้อ
เอาปันให้บ่
พี่สาววะน่ะ
เพิ่งมาเลยยังบ่ครบ
ยังไม่ครบแปดบ่
อืม
แม่มันแท่งคักเลยว่ะ
เดี๋ยวมันก็รูด
มันเลิกมันเลิก
มื้อเช้ามากก็รุดเดือน
รุดระบบหลักอักเสบมันระบบมันรุดมันเองมัน
อืม เดี๋ยวมันก็รุด
ท่านตอบมาเขานะ
เนาะ
ตอบมาให้นะ
ก็คือไม่เลย
ติดคอตั้งแต่เมื่อเช้ายันค่ำยังไม่
มันจะรุดช่วงเขาเผือ
เย็นเนี้ยต้องหา
ยังช่วงเขานอนหลับ
หกนาทีเองนายโน่ย
เอานั่งไปนั่งมานั่งรถไปไปเอ๋ย
คืนปั่นคนนี้คืนมาลงไปหน่อยหัวปั่น
น้ำได้
กล้ามันก็ได้ใจแล้วแน่มึงบอกกล้าคืนอะไรกูออก
มันมาลอง
โคตรโง่ค่ะ
ตาเลือกออกแล้วเบิ้งนะฮะ
นั่งไปนั่งมาว่าพรุ่งนี้เมื่ออื่นนะไปเอ๋ยจะพาคนไปโรงพยาบาลเลย
ได้แล้วบ่
พาคน
ยังครับ
แล้ว
เอาเลยมาเลย
พาคนยังไม่ลงอยู่
กันน่ะกันใจ
บ่ลงมัน
กันใจแบบ
เป็นอะไรสีมุง
ลไปเลย มันจะบาดข้อเข้าไปพยายามเลย
มันจะสอนสูตร
ชิม
กันกันเจอก็อึกลงไปกึดเลย
แกเอาช้อนให้ป้าหน่อยครับ
มันแห้งตามนี้เขาเขากลืนลงไป
ซ้อน
สักสองสามสี่ห้า
อมจนเข้าเป็นน้ำแล้วน้ำมันเปื่อยมันก็มีเกาะกลาง
ที่เขากินยาเนี่ยเอาน้ำอมมาคืน
ตื่นไม่ได้
โอ้สุดยอดเลย
มันอยู่ข้างๆพี่เฮ้ย
เออมันอยู่กระเด้อมันอยู่กระเด้อ
มันเงี้ยมันถึง
ไม่
ไปส่องกล้องเลย
กินน้ำเขาไปพร้อมยังวะตอนจะคืนอ่ะกินน้ำเขาไปพร้อมเขาจะเขากินน้ำเนี่ย
มันอยู่กระเด้อมันไม่ลง
อย่า
อย่าพุ่ง
มาทางนี้
ท่านละอิ่มอยู่
อย่าพุ่งมาทางนี้
มันไม่มีคนมาซ้อนหายไปที่เดิมเนาะ
มันกลืนยากตอนเนี้ยต้องกินน้ำลงไปน้ำอืมกินเขากินน้ำเนี่ยเออมัน
ฮะโพดโพดอะไร
ยังเขากินยา
ล้างต่อไป
มาหลังสี่แพ็คสี่กล่อง
ใครกินช้อน
ล้างน่ะหลายอยู่แล้วเมื่อเช้านี่ก็ล้างหลายอยู่เนาะก็ล้างน่ะ
มันเท่ากับกลืนบ่ลงคือกันถ้าบ่ใส่น้ำ
แสดงว่าการใหญ่เติบ
เดี๋ยวมันก็รุด
มันอยู่ที่นี่เนี่ย
มันก็รุด
มันเด้อมัน
บางทีมันอาจจะรุดแล้วเนี่ยอาเสียบอยู่มันเลยเครื่องเครื่อง
ทำยังไงลุงพันธุ์จี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่แบบ
ก็จะว่าอีกอีกแบบหนึ่งความเสื่อหนึ่งก็เอาให้แมวแมวไปขวดคอ
ขวดแล้ว
บอก
ขวดแล้ว
เขาจะว่าลูกไส้หลาบ่เด้
กินที่นั่นนะ
จริงๆเขาจะว่าลูกไส้หลาบ่เด้
ยังก็อยากกินน้ำล้างตีนให้ก่อน
น้ำส้มสายชู
เขาได้รู้ทั้งตีนเขาอ้อๆลูกนะเขาเอาตีนอ้อนะ
อมน้ำส้มสายชู
แต่ว่าเดี๋ยวไปขอ
อมน้ำส้มสายชู
ให้เอาตีนอ้อนะ
อมกลัวนะ
แล้วอ้อบ่
ใช้สี่หาครั้งแล้วมัน
โอ้เนาะถ้ากระโพดโพเนาะแนวสดเนาะ
อ่ามันบ่มีเนาะ
มีข่าวปะ
อร่อยอร่อยแซ่บ
คือถ้าห้าบ่เอามือหลวง ก็ดีเลย
ลวกก็ได้เองแซ่บหอม
บอกไอ้เข่าคาคอไอ้ก้างคาคอไปนะ
ลวกให้แน่สันลวกให้แน่
หลวงได้แล้ว
มันรวมไม่ได้
มันศูนย์น้ำบ่อ
มัน
มันไม่ถึง
ก้างปลาบ่ก้างปลา
กลางปลาดุก
อืม
กลิ่นปลาดุกกินข้าวออกไปแล้วตอนใหญ่เลยวะข้าวยังมีเยอะ
อันนั้น น้ำส้มสายชู
อืมบาน
ไม่บาทนี่
เอาของแท้เพราะน้ำส้มสายชูจะทำให้กระดูกอ่อน
มาแม่นท้องล่ำใส่คนนี่แล้วมันสิไหล
ไม่ใช่เอาไม่ให้กลืนให้กลัวคอ
โอ้ไม่ให้คืน
อืม
ก็ค่อยเฉลยไปเข้าเฮา
ผมเหรอ
ครับ
เข้ามืด
อืม
ไม่เอาตอนแรกไม่เอาคลิปตอนแรก
ตอนแรกเลย
อืม
คอยตักวาบเลยได้นี่
มันจะบอกว่า เอฟ ซี มันมาตอนแรก
ได้การบ่
เมืองไอโอเนี่ย เอฟ ซีคอยมาตอนบ่ายมันว่า มันที่สามตื่นตอนเช้า
ก็คือตอนเช้ามันต้องในสดน้ำแบบนี้ละ
อืม
มันบอกมากบ่
อืม ก็คือคอยมาตอนบ่ายมัน
เอาละ เอาในมือเลย
ครับ เอาไอ้ดำไปไหน
เออ
เราคือหูจักความเนี่ยเฮ็ดแล้วเราก็ไป
มันอิ่มแล้ว มันจิ้มอยู่จิ้มแล้ว
กินไปจิ้มไปพูดแกก็อิ่มแล้ว
ลงแต่ลงเขาท้องหลายเขาว่า
อืมเขาเอาลาย
นอนตีพุงอยู่แล้ว
ไอ้ดำ เงียบ
ไปแล้ว
เอาไว้ข้างในนะนัว
เดี๋ยวไหนคนนี้
เหลืออยู่
บอก ตัวนี้เอาไว้เล่าใช่ไหม
อันนี้แดบอยู่
น้ำไม่ค่อยได้แล้ว
เฮ็ดเรียกผู้เดียวตื่นมาไปดูกินหมด
ปกติเขาเอ็ดมันเราได้กลิ่นเยอะเนาะอันนี้แหละบ้านหนูเอ็ดอันนี้ไม่ได้กลิ่นเลยเนาะ
เขามีสูตร
อย่างละ
มันเป็นบางร้านนะที่เฮ็ด
อืม
ถ้าบางร้านเฮ็ดบ่สะอาดมันก็ไม่กิน
ปกติเขาก็ไม่ค่อยกินเนี่ยมันมันกินนะกินคำนึงแล้วมัน
ข้างหลังเขาบ่ล่างบ่นี่มาให้เขาพร้อมนะ
มันนี้ผิดปกติบ่
มันนี่มันมันบ่มีกลิ่นเลยนะมันแซ่บ
อืม
เห็นว่าย่ำไปการไปงานนะเขาเฮ็ดมันมันต้มแล้วก็
ใส่หมูกี้ประดามใส่หมูนี้ มันไม่ได้กิน
มันอยู่ในคนเอ็ดใด
หมูกี้หมูบ้านละห้าเลี้ยง
มันดูน้ำเขาเลี้ยงพร้อมละกิน
ไปแล้ว
กินสะอาดกินบ่สะอาด
อืม
หมูอันหมูพันธุ์นี่ระยะเวลางาน
เนื้อมันคือกันกินบ่สะอาดกับกุ้ย
เวลางานแต่งงานไปเลยนะ
แล้วหมู่บ้านบางคนกับบ้านค่อยกับหมู่บ้าน
อิ่มแล้วบ่คืออิ่มไวแท้เลยครับ
เพราะหมู่บ้านมันแพงกว่าหมู่บ้านเขาต้องเลือกเอาหมู่บ้านอยู่แล้ว ทางบ้านทาง
เนี่ยคลิปเลยบ่าย
ไม่ลงเลยบ่
ไม่เอาลง
ยาแก้เจ็บไว้
ลงมือกันแบบสะใจทำก็สิ
แมน
น่ารักลงมา
อืม
ยังจะยางลงเอง
เสียเขานี่นะบ่เกินปีหนึงรุด
โอ้ยเดี๋ยวเวลาถึง
แมวคนว่ามันลงเลยเนาะจะขวดอะไรวะ